ผู้ช่วยรัฐมนตรีกับท่านอธิบดีกรมอุทยานได้มาลงพื้นที่ นะครับ เพื่อ มาดูว่า ข่าวที่ออกไปทางโซเชียลว่ามีช้าง ออกมาจากป่าอนุรักษ์ของเราประมาณ100 กว่าตัวเนี่ย เข้ามาอยู่ในบริเวณของตำบล วังท่าช้างตำบลใกล้เคียงเนี่ย มันก็เป็นจริงอย่างนั้นเมื่อวานนี้เราก็ได้ใช้โดรนบินดูทั้งโดรนของ เครือข่ายอาสาสมัครแก้ไขปัญหาช้างป่าและก็โดรนของอุทยานแห่งชาติทับลาน
ตอนนี้ไม่ได้เดี๋ยวผมพาไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผม คุณก็บอกให้เขาตามคุณนะตั้งนั้นใช่ครับแล้วคุณไปวางจุดบล็อก
เอาตามมา เลี้ยวเข้าไปในป่ายางเลยโทร
ส่วนมากถ้าเข้าบ้านคนจะมา1 ถึง 2 ตัว เอาข้างหลังยังโบอยู่เลยค่ะ อันนี้เป็นยุ้งข้าวที่พังเมื่อ4 วันที่แล้ว ประมาณสักกลางดึกประมาณตี 1ตี 2ได้ยินเสียงโครมครามโครมคราม มีตัวอะไรมาพังยุ้งก็เลยส่องไฟฉายมาดูสรุปว่าเป็นช้างตัวใหญ่ก็เลยแบบว่า ส่องไฟฉายมาดูทั้งข้างหน้าและข้างหลัง มีการพัง ตอนกลางคืนไม่กล้าออกมาดูแค่ส่องไฟฉายออกมาดูแต่ว่าเขายังไม่ได้กินข้าว พอเช้ามาก็มาดูความเสียหายก็ข้างหน้าพังข้างหลัง เป็นปูนพังลงมาค่ะ
เรายังหวาดกลัวอยู่ไหม
ก็ยังหวาดกลัวอยู่ค่ะเพราะว่า ช่วงนี้ก็ยังน่าจะยังอยู่ ก็กลัวเข้ามาอีก
ชุดแรก10 กว่าปีแล้ว
ฮะ
10 กว่าปีประมาณ30 กว่าตัว
อืม แล้วก็มาเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย
แล้วทีนี้ก็หายไป 6-7 ปีแล้วมั้งเพิ่งมานี่4 ปีนี่แหละ
ติดติดกันเลย
จ้ะ4 ปีนี่ติดต่อกันเลยไม่ไปไหนเลย
อืม อือฮึ
แล้วก็เว้นแค่วันสองวันก็มา บางทีก็ มาติดต่อกันแต่บางทีก็มาทีละตัวสองตัวไปอย่างนี้แหละบางทีก็เยอะเนี่ยเมื่อ2-3 วันนี่เขาบอกว่ามาเยอะแต่ยายไม่เห็นหรอกเขาบอกว่า100 กว่า200 100 กว่า200เขาบอก ไม่หลับ หลับก็เหมือนไม่หลับแหละหัวหน้าว่ามันจะหลับได้ไงบางทีก็หมาเห่ามั่งอะไรมั่งก็แค่มั่งแล้วก็ลุกขึ้นมานั่งดูฟังเสียงตามองไม่เห็นก็ฟังเสียงเอา ไปอย่างนั้นแหละ
ครับ
จะทำไงอยากจะให้ทางการช่วยเหลืออยู่พูดถึงถ้ามีทางช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนอยากให้ช่วยอยู่
ครับ
เพราะว่ามันเสียหายหลาย ทุกคนเลย ที่อยู่ ตำบลวังท่าช้างนี่นะทำอ้อยนี่
ครับ
เกือบหมดทุกคนก็ว่าได้